โรคหัวใจเกี่ยวกับหัวใจรั่วทำบายพาสสมัยนี้เขาเรียกใบพงบายพาสอะไรสมัยก่อนเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเขาหรอกตอนนั้นก็ ลำบากลำบากมากสาหัสเกิดมาไม่เคยหนักขนาดนี้หาหมอหมอเขาบอกว่าไม่ผ่าไม่ทำก็ได้นะแต่ว่า อยู่ได้นานแค่ไหนผมผมไม่รับประกันนะลองถามถามเขาดูเขาบอกประมาณเท่าไหร่ น่าจะสามสี่แสนได้ ถ้าเรารักษาผัวหายลูกก็จะไม่มีเงินเรียนรถต้องโดนยึดแน่ยังไงต้อง ขายรถบ้านก็เช่าทำไงกัน เงินไม่ใช่น้อยบอกภรรยาว่าเอางี้แม่เก็บเงินไว้ดีกว่า ถ้าสามสี่แสนเนี่ยเอาไว้ให้ลูกเรียนเนอะพ่อเต็มที่เดี๋ยวก็ตายแล้วพ่ออายุก็เยอะแล้วมีโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านรับช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจแปดสิบดวงตอนนั้นฉลองพระชนมพรรษาครบแปดสิบพรรษาผมคนที่เจ็ดสิบหกหรือเจ็ดสิบห้าอะไรนี่แหละ เรื่องงานก็เนี่ยโควิดแล้วกลัวมากเลย สามสี่ เดือนนี่ ไปกันไม่เป็นเลยอ่ะ ไอ้เงินเราก็ไม่ได้เยอะเหมือนตลกสมัยก่อนรุ่นพี่รุ่นอะไรเขาอย่างนั้นเขามีเงินเก็บไอ้เราไม่ได้ประจำเป็นรับเชิญนานๆที ได้มาก้อนนึงก็ค่ารถค่าบ้านตอนมีซิทคอมอ่ะรายได้มันจะประจำรายจ่ายเราจะรู้เลยพอดีของมันพอดีของมัน พอไม่มีซิทคอมปั๊บรายจ่ายมันเกินแล้ว รายจ่ายมันเพิ่มขึ้นเพราะลูกโตขึ้นทุกวันโรงเรียนก็ต้องต้องสูงขึ้นสูงขึ้นงานเล็กๆน้อยๆมีรับเชิญนิดๆหน่อยๆคือละครยังไม่มีประจำเนี่ยเพิ่งจะเริ่มก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทางละครได้ติดต่อมาให้เล่น คนใช้มั่งอะไรมั่งเอาทุกตัวนะครับเพื่อให้มีรายได้ เดือนหนึ่งถ้าตอนนี้นะ ถ้าต่ำกว่าสี่หมื่นอยู่ไม่ได้รถนี่เข้าสองรอบแล้วนะ ผมไม่อายหรอกรถเข้าสองรอบแล้ว
ก็คือหมดแล้วก็ไปเข้าใหม่
อืมเข้าจน จะย้ายไฟแนนซ์เนี่ยเขาบอกพี่ย้ายวังเหอะหนูเกรงใจ เออบ้านอีกอะ
หนี้สินเยอะไหมอะคะ จริงๆแล้วอะ
เยอะเยอะก็ถูๆไถๆกันไปนี่แหละ มีก็ให้เขา ไม่มีก็แปะไว้ก่อน ลองอาศัยผู้จัดทุกๆท่านนะครับ ฝากได้เลยนะครับผู้จัดครับ ผมก็จองงานท่านไว้ล่วงหน้าเลยนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานโปรเจกต์อะไรเป็นละคร นะเป็นหนังเป็นโฆษณา เป็นอะไรก็แล้วแต่ผมผมผมมาจำท่านได้เลยนะครับสู้เราต้องสู้
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ